สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเนอีกแล้วนะคะ กับช่องเช็คโปรโมชั่นฟอร์ด by เนนะคะ วันนี้นะคะเนมีรถสวยๆนะคะ เป็นรถ ฟอร์ด Everest นะคะ รุ่น titanium Plus นะคะ ราคา 1,599,000 บาทนะคะ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 180 แรงม้าเลยนะคะ ให้เกียร์อัตโนมัติแบบ 10 สปีดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคันนี้นะคะของเรานะคะแต่ง นะคะด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้านี้นะคะ ชุดแต่งนะคะที่เห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นชุดแต่งแบบวิกเตอร์นะคะ ซึ่งก็จะ ใส่นะคะครอบตรงนี้นะคะ ก็จะเรียกเป็นชุดแต่งแบบวิกเตอร์นะคะ ซึ่งเป็นการครอบนะคะกันชนหน้าตรงนี้ไปนะคะ ทั้งเซตแบบนี้นะคะ พร้อมเว้านะคะ ในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ให้กับการใช้งานแบบปกติเลยนะคะ งานละเอียดนะคะ อันนี้ชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ ของแท้นะคะ ก็จะมีโลโก้นะคะคำว่าวิกเตอร์อยู่ด้านหน้านี้นะคะ ส่วนในส่วนของกระจังหน้านะคะ ที่เราจะเลือกเปลี่ยนนะคะ เดิมทีก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เราเลือกเปลี่ยนเป็นกระจังหน้านะคะ ซึ่งเป็นกระจังหน้านะคะ เป็นมัสแตงนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะหล่อๆแบบนี้เลย ส่วนนะคะ ด้านบนนี้นะคะที่เห็นนะคะก็จะเป็นอะคริลิกนะคะอะคริลิกนี้ก็จะเป็นอะคริลิกบนฝากระโปรงนะคะ ซึ่งวันนี้เราใส่เป็นสีดำนะคะ ให้เหมือนเดิมเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ถัดมานะคะไฮไลท์นะคะคันนี้นะคะเราใส่เป็น ไฟนะคะ ไฟหน้าของเรานะคะ อันนี้นะคะจะเปลี่ยนจะทำการนะคะ เป็น ไฟมัสแตงแบบนี้นะคะ ซึ่งจะใช้แบบโคมเดิมนะคะ แบบนี้เลยค่ะ อันนี้เราเปิดไฟเลี้ยวไว้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ซึ่งก็จะเป็นไฟแบบ Bi-LED นะคะ ซึ่งไฟสูงไฟต่ำนะคะ โคมนี้นะคะ ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ จากโรงงานนะคะ ตรงนี้เราก็จะใส่เป็นวงแหวนนะคะ LED ให้กับตรงนี้ด้วยนะคะ ถัดมานะคะ คันนี้นะคะเราใส่นะคะเป็นล้อแม็กแบบเดิมๆ พร้อมยางแบบเดิมๆนะคะ เพราะว่าคันนี้เราอยากแบบเอาโครงความเดิมๆไว้นะคะ เราก็นำล้อแม็กนะคะคันนี้นะคะ เรานำล้อแม็กเดิมนะคะ ไปทำสีนะคะ เป็นสีดำเงานะคะสำหรับสเปคยางนะคะ ก็จะเป็นขนาด 20 นะคะ 50 นะคะ R20 นะคะ ก็จะเป็นขนาด 20 นิ้วนะคะ ก็จะเป็นยางเดิมนะคะ ก็จะแข็งแรงทนทานอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับด้านข้างนะคะ คิ้วล้อนะคะ วันนี้จะเป็นคิ้วล้อแบบเรียบแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ เต็มชุดแบบนี้นะคะ สำหรับในส่วนของชุดครอบต่างๆนะคะ วันนี้นะคะเนก็ใส่เป็นชุดครอบนะคะ เป็นสีดำด้านให้นะคะ ก็จะมีครอบโลโก้นะคะ สีดำด้านแล้วก็จะเป็นครอบกระจกนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ แบบนี้เลย เบ้ารองนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมโลโก้เอเวอเรสต์สีแดงนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นแบบใหม่ล่าสุดแบบนี้นะคะ ซึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ สีแดงแบบนี้นะคะ ตัดกับสีแดงตัดดำแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย ซึ่งก็จะเพิ่ม ความดุแล้วก็ความหล่อให้กับเอเวอเรสต์คันนี้นะคะ สำหรับด้านบนนะคะ วันนี้ก็จะใส่เป็น คิ้วกันสาดนะคะ คิ้วกันสาดนะคะ ก็จะใส่ทั้งหมด4ชิ้นนะคะ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ก็จะใส่เพื่อป้องกันเวลาเราแบบเปิดกระจกนะคะ ส่วน ราวหลังคานะคะ ส่วนด้านบนนี้นะคะ หลังคานะคะ เราจะ wrap สติกเกอร์นะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ ครึ่งคันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นการ wrap นะคะ เป็นการเอาสติกเกอร์นะคะ เอามา wrap นะคะ เป็นสีดำเพื่อให้ดูสปอร์ตแล้วก็ดูดุยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนด้านท้ายนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ อันนี้นะคะจะเป็น ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ครอบฝาถังน้ำมันเราจะใส่เป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกับสีแดงพร้อมตัวหนังสือเอเวอเรสต์สีแดงเช่นกันนะคะ แบบนี้นะคะ หล่อๆไปเลย ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ดูรอบๆแล้ว ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งเพิ่มเติมกันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ อันนี้นะคะจะเป็นครอบไฟท้ายนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อให้รับกับชุดนะคะ ก็จะมีคำว่า Everest นะคะ โลโก้ Everest สีแดงครบชุดแบบนี้เลยนะคะ ตรงท้ายก็จะมีคำว่า Everest สีแดงด้วยนะคะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูชุดสเกิร์ตชุดวิกเตอร์ด้านหลังกันนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นชุดวิกเตอร์ที่มาพร้อมกับด้านหน้าแบบเมื่อกี้นี้นะคะ ก็จะเป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นปลายท่อนะคะ ปลายท่อนี่ก็จะเป็นปลายท่อแบบปลอกนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามในชุดนี้นะคะ ส่วนไฟนะคะ วันนี้ที่ลูกค้าสังเกตดูนะคะ จะเป็นไฟแบบตัว C นะคะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟ LED นะคะก็เวลาเบรกหรือเวลาเราเปิดไฟก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งก็จะเพิ่มความดุแล้วก็ความหล่อความเท่ให้กับรถคันนี้มากๆเลยนะคะ เราทำการเปลี่ยนนะคะ เราทำการถอดแล้วก็เปลี่ยนให้นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่เนะได้เลยนะคะ ส่วนนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็จะครอบนะคะเป็นสีดำนะคะ ครอบท้ายนะคะเป็นสีดำด้านเนาะ ส่วนอันนี้นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะใส่เป็นคาดท้ายนะคะเป็นเอเวอเรสต์นะคะ เวลาเราเบรกนะคะ ก็จะมีเฉพาะตัวหนังสือเอเวอเรสต์สีแดงแบบนี้นะคะ จะขึ้นตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันนะคะ เป็นยังไงบ้าง วันนี้นะคะเอเวอเรสต์ titanium Plus นะคะ ขับเคลื่อน2ล้อนะคะ มาให้ในราคา 1,599,000 บาทนะคะสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ดอกเบี้ย 0% ยัง มีอยู่ให้ลูกค้าได้ เลือกกันนะคะ ว่าจะเลือกเป็นโปรโมชั่นไหนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพามาดูด้านในกันนะคะ ว่าวันนี้นะคะข้างในเรานะคะเป็นแบบไหนนะคะ ข้างในนะคะวันนี้นะคะ ก็อันนี้จะเป็นรุ่นไทเทเนียมพลัสนะคะ ในส่วนของ scuff plate ค่ะ scuff plate นี้จะมาจากโรงงานนะคะ พร้อมกับเราติดตรงนี้นะคะ อันนี้จะติดเพิ่มให้นะคะ เพื่อเป็นการกันรอยเวลาเราลงรถนะคะสำหรับคุณผู้หญิงที่ใส่รองเท้าส้นสูงอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยป้องกันรอยตรงนี้ได้นะคะ ส่วนพรมนะคะ วันนี้พรม 5D นะคะ พรม 5D สวยๆแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะเราใส่คันนี้นะคะ เป็นพรม 5D นะคะ เป็นสีดำตัด ได้สีทองนะคะ ก็สวยมากๆเลยค่ะ สำหรับด้านบนนะคะ อันนี้จะมี Panoramic Moonroof นะคะ ซึ่งจะเป็นรุ่นท็อปนะคะ ของระบบขับเคลื่อน2ล้อนะคะ แบบนี้เลยเอาไว้เปิดนะคะ เวลา รับอากาศเย็นๆ อากาศดีๆ เวลาวิ่งต่างจังหวัดนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะ ลมหนาวใกล้จะเริ่มมาแล้วนะคะ ถ้าจะเลือกเป็นรถนะคะ ก็เป็นรถครอบครัวที่เป็น ไว้เที่ยวต่างจังหวัดก็ขอแนะนำเป็น Ford Everest คันนี้เลยนะคะ ราคาสบายๆนะคะ ไม่ได้สูงมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ นี่ค่ะ ข้างในห้องโดยสารนะคะ กว้างนะคะ นั่งสบายนะคะ ก็สามารถนั่งได้ถึง 7 ที่เลยนะคะ 7 ที่นั่งนะคะ 7 ที่นั่งของเรานั่งได้จริงนะคะ ด้านหลังเรานั่งได้นะคะ พร้อมระบบนะคะ สามารถปรับแอร์ได้จากด้านหลังนะคะ พร้อมมีปลั๊กไฟนะคะสำหรับเสียบนะคะ ชาร์จแบตโทรศัพท์อย่างเงี้ยได้เลยนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ นี่เลย กว้างมากๆ นั่งได้ 7 ที่นั่ง นั่งได้จริงนะคะ นี่เลยค่ะ สำหรับลูกค้านะคะ ท่านไหนที่กำลังเลือกรถสำหรับไว้เดินทางออกต่างจังหวัดนะคะ เนะก็ขออนุญาตนะคะ แนะนำเป็น Ford Everest คันนี้เลยนะคะ ซึ่งคันนี้จะคุ้มแล้วก็ระบบความปลอดภัยค่อนข้างจะดีมากๆเลยทีเดียวก็ขอแนะนำเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ ขอฝากนะคะให้ลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปนะคะ ในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เนะด้วยนะคะ วันนี้นะคะเนะนะคะ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจหรือว่าต้องการรายละเอียดข้อมูลต่างๆของรถนะคะเนะจะแนบลิงก์ไว้ด้านล่างนี้แล้วนะคะ แล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ก็จะแนบไว้อยู่ด้านล่างนี้นะคะ ยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ